สวัสดีค่ะ ใครมีปัญหาผมร่วงนะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะบุ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์ปัญหาผมร่วงของบุ๊กให้ฟังกันค่ะ มีใครอาบน้ำสระผมและเห็นผมติดที่ท่อไหมคะ บุ๊กเองเป็นประจำเลยค่ะ เก็บไปทิ้งแป๊บๆก็มาอีกแล้ว ปกตินะคะ ผมเราจะร่วงประมาณ 50-100 เส้นต่อวัน แต่ทุกคนดูนี่สิคะ เวลาบุ๊กหวีผมนะคะ ก็จะมีผมร่วงติดหวีมาด้วยทำให้บุ๊กรู้เลยนะคะ ว่าบุ๊กต้องรีบบำรุงผมแล้ว บุ๊กเลยทานตัวนี้ค่ะไบโอตินพลัสซิงค์ตาวิตามินเวิลด์เพราะนอกจากจะให้ไบโอตินและซิงค์ที่ไปกระตุ้นการทำงานของเคราติน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของเส้นผมแล้ว ยังให้ horsetail ที่ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง เพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงนะคะ กระตุ้นให้ผมงอกใหม่ และยังให้สารสกัดจากชาเขียวนะคะ ที่ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง และเพิ่มจำนวนเส้นผมทำให้ผมดูหนาขึ้นด้วย ใครเคยมีปัญหาแบบบุ๊กนะคะ ผมหลุดร่วงง่าย ผมบางนะคะ บุ๊กแนะนำตัวนี้เลยค่ะไบโอตินพลัสซิงค์ตาวิตามินเวิลด์เพียงทานวันละ1แคปซูลนะคะ หลังอาหารเช้าหรือเย็นได้เลยค่ะ แนะนำให้ทานต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันนะคะ เพียงวันละ1แคปซูลค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านยาชั้นนำทั่วไป หรือจะกดที่ TikTok Shop หน้าโปรไฟล์บุ๊กได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากปรึกษาปัญหานี้กับบุ๊กโดยตรงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะ